สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้จะพามาปลูกนะครับ ผักชีนะครับ แล้วก็มานะครับ ฮกหลงนะครับที่ปลูกไว้นะครับ แล้วก็ออดิบนะครับ หรือทูนนะครับที่ปลูกไว้นะครับสี่เดือนนะครับ ชมกันเลยครับ นะครับ ผักชีนะครับ นะครับ ปลูก ประมาณ เอ่อ ยี่สิบกว่าวันแล้วนะครับ นะครับ เอาดินปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็เอาฟางนะครับคลุมข้างบนนะครับ นี่ครับปลูกในกระถางนะครับ ในตะกร้านะครับ ครับส่วนกระถางนี้ก็ปลูกทีหลังนะครับ นี่ครับ ยังงอกมาแล้วครับแต่ยังโตไม่เท่าเพื่อนนะครับ ครับนี่ครับก็กำลังสวยงามนะครับกำลังงามครับกำลังโตนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับสู้ๆกันต่อไปนะครับ นี่ครับก่อนจะปลูกก็จะเอาผ้านะครับแล้วก็ใส่เม็ดผักชีลงไปนะครับ แล้วก็ รดน้ำนะครับให้ชุ่มนะครับ แล้วก็จะปิดไว้ประมาณสี่วันนะครับ นี่ครับ ให้เม็ดผักชีงอกนะครับ ทุบๆนิดนึงนะครับเม็ดผักชีนะครับทุบให้เม็ดผักชีแตกนะครับ นะครับในตะกร้านะครับ ครับก็จะลองถอนมาดูสักหนึ่งต้นนะครับ ครับถอนมาแล้วครับ ครับก็จะวางไว้นะครับไม่ให้โดนแดดแรงนะครับ วางไว้ใต้ต้นไม้ก็ได้นะครับอันนี้จะวางไว้ ข้างๆต้นออดิบนะครับ นี่ครับ ไม่ให้โดนแดดแรงนะครับ ครับนี่ครับปลูกไว้นะครับ ครับรดน้ำเช้าเย็นนะครับ นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็สู้ๆกันต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ก้าวไปด้วยกันนะครับ ครับใส่ฟางนะครับมัน จะได้ดินจะได้ไม่แห้งนะครับ ครับนี่ครับออดิบนะครับออดิบในตะกร้านะครับ ออดิบหรือทูนนะครับ หรือตูนนะครับ นะครับปลูก สี่เดือนแล้วนะครับนี่ครับ ในตะกร้านะครับ นี่ครับ แล้วก็ในกระสอบนะครับ นี่ครับ นี่ครับใบเล็กสวยนะครับ ครับกินได้นะครับ นี่ครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับปลูกไว้สี่เดือนนะครับออดิบใน กระสอบนะครับ อันนี้ก็ฮกหลงนะครับ นี่ครับใบ สองใบนะครับแล้วก็กำลังแทงยอดมานะครับ นะครับกัดสีสวยงามครับ นี่ครับ กำลังแทงยอดออกมานะครับ นะครับสวยไม่สางนะครับฮกหลงนะครับ ครับออดิบหรือทูนนะครับนะครับ หรือตูนนะครับนะครับ ใบใหญ่นะครับ สวยงามนะครับ นะครับ แต่ไม่ด่างนะครับ ออดิบ นะครับ ยังไม่ได้เก็บไปกินเลยนะครับ นะครับ ต้นกินได้นะครับ ใบก็ใบอ่อนนะครับ กินกับส้มตำนะครับ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับ ใบใหญ่นะครับ สำหรับฮกหลงก็ สวยไม่สางนะครับ นี่ครับ กัดสีสวยงามนะครับ สำหรับฮกหลงนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ